สิ่งที่เราจะเริ่มต้นกับการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นในเรื่องของพอดแคสต์ในระบบของ SoundCloud นะครับ อันดับแรกที่อยากจะแนะนำให้ก็คือว่าลองมาดูตรงนี้ก่อน ตรงมุมขวาบนของเว็บไซต์ SoundCloud จะมีเครื่องหมาย 3 จุดนี้อยู่ ถ้าเราคลิกเข้าไป ลองมาดูที่หัวข้อ Creator อันนี้แนะนำให้มาอ่านครับ เพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจในเรื่องของการทำคอนเทนต์ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีข้อแนะนำที่สำคัญสำคัญสำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็น Creator ใน SoundCloud นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาก็จะมีข้อแนะนำในเรื่องของ Setting up your profile การตั้งค่าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อ monetizing on SoundCloud เนื่องจากว่าตรงนี้เขาจะมีข้อมูลให้ว่าถ้าเราอยากจะสร้างรายได้ จากเสียงหรือจากคอนเทนต์ที่เราอัพขึ้นไปที่ SoundCloud เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปอ่านได้เลย ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะเข้าไปบริหารจัดการแล้วก็ตกแต่งหน้าตาของ Channel เราให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะที่เราจะทำต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมีความน่าสนใจก็จะช่วยดึงดูดและมีโอกาสนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม หรือว่าคนที่เข้ามาชมใน Channel ของเราได้มากยิ่งขึ้น เราจะไปตรงนี้ครับ คลิกไปที่ลูกศรด้านขวาของปุ่มโปรไฟล์ของเรา แล้วก็คลิกไปที่โปรไฟล์ เมื่อเรามาที่โปรไฟล์เราจะทำอยู่ 2 อย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราจะเปลี่ยนรูปที่เป็นรูปของโปรไฟล์ของเรา แล้วก็จะทำการเปลี่ยนในเรื่องของรูปของ cover ของ Channel เรา ซึ่งถ้าใครเคยทำโซเชียลมีเดียตัวอื่นนะครับ อย่างเช่น YouTube อย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน เราจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยน cover ก่อนนะครับ โดยการชี้มาที่บริเวณด้านขวาของ cover ตัวปัจจุบันนี้ จากนั้นจะมีปุ่ม Update Image ปรากฏขึ้นมาเราก็คลิกเข้าไป เขาจะมี 2คำถามนะครับ 1 คือ replace image กับ 2 delete image delete คือการลบภาพ cover ออกไป ส่วนถ้าเกิดเราต้องการจะปรับเปลี่ยนในส่วนของภาพ cover เราก็เลือกไปที่ replace image หลังจากนั้นตัวระบบก็จะให้เราเลือกนะครับว่าภาพที่เราจะนำมาเปลี่ยนเป็น cover อยู่ที่ตำแหน่งก็เลือกเอาตามความต้องการนะครับ อย่างเช่นผมก็จะเลือกใช้ภาพนี้มาเป็นภาพ cover คลิกเลือกที่รูปภาพที่ต้องการแล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Open เราลองดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ซึ่งทาง SoundCloud ก็จะมีข้อแนะนำในหน้าต่าง Position and Resize Your Profile Header ให้ ซึ่งบางทีเราก็เรียกว่า Cover หรืออย่างในกรณีของ SoundCloud เขาจะเรียกว่า Profile Header ข้อแนะนำก็คือเราควรใช้ภาพแบบ PNG หรือ JPEG ที่มีขนาดนะครับ at least คือขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 2,400 80 พิกเซลคูณ 520 พิกเซล มีขนาดอยู่ที่ 2 เมกะไบต์นะครับ หมายความว่า 2 เมกะไบต์ file size limit เกินนี้ไม่ได้เนาะ ถ้าเกินนี้ก็จะไม่สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ และเขาก็บอกว่าหลีกเลี่ยงนะครับ avoid using text within your header image พยายามอย่าพิมพ์ข้อความลงไป หมายความว่าภาพที่เราเตรียมมาเป็น profile header เนี่ย ให้เป็นภาพเปล่าๆ ให้เป็นแต่ภาพ ไม่ต้องพิมพ์ข้อความหรือไม่ต้องใส่ text อะไรลงไปนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อระบบ Soundcloud ถูกเปิดด้วย device ที่มีขนาดเล็กครับเนี่ย smaller screen เนี่ยพื้นที่บางส่วนของภาพจะถูก crop ออกไปนะครับ จะถูกตัดออกไปโดยอัตโนมัติ ส่วนชื่อ Channel ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ทาง Soundcloud จะกำหนดมาให้เรา เพราะฉะนั้นหน้าต่างนี้เราสามารถที่จะคลิกไปที่รูปภาพและปรับตำแหน่งของรูปภาพที่เราต้องการกำหนดให้เป็น Profile Header ได้ แล้วก็เราสามารถที่จะขยายนะครับ หรือย่อรูปภาพได้ตามความต้องการ ภาพที่พวกเราเห็นก็เป็นภาพน้องอีเจมนะครับ เหตุผลที่เลือกภาพนี้มาถ้าสังเกตดูนะครับ จะเป็นภาพสะท้อนน้ำซึ่งมีลักษณะที่คล้ายๆกับคลื่นเสียงในหน้าจอของโปรแกรมตัดต่อสังเกตดูนะครับ อย่างที่เราใช้โปรแกรม DaVinci Resolve ตรงที่เป็นคลื่นเสียงเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่าง ส่วนตัวก็มีความรู้สึกว่ามันได้ภาพที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็สื่อให้เห็นถึงคอนเทนต์ที่เป็นเสียงด้วย จากนั้นเมื่อเราโอเคแล้วเราก็กดไปที่ปุ่ม Save นะครับ Channel เราก็จะมี cover ปรากฏขึ้นมา อีกอันนึงครับ อันนี้ไม่น่าจะยากเช่นเดียวกัน ก็คือการจัดการในเรื่องของ โปรไฟล์ที่เป็น Image ของเรานะครับ เราก็ชี้ไปที่รูปโปรไฟล์ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Update Image เช่นเดิมนะครับ เลือกไปที่ Replace Image สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นรูปนี้นะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่ม Open เช่นเดิมนะครับ คล้ายๆกับ Profile Header เช่นเดียวกันกับในส่วนของ Profile Header ส่วนที่เป็น Profile เนี่ย เขาก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ว่าภาพ for the best results นะครับ Image ที่เหมาะสำหรับนำมาใช้เป็นภาพ cover เนี่ยควรจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1,000 คูณ 1,000 พิกเซล แล้วก็ควรเป็นภาพที่มีขนาดไม่เกิน 2 เมกะไบต์ เช่นเดิมเราสามารถที่จะปรับตำแหน่งของภาพได้ รวมไปถึงเราสามารถที่จะย่อหรือขยายภาพได้นะครับ ก็ลองหาภาพที่คิดว่าโอเคกันละกันนะครับ มาใส่เป็นโปรไฟล์ของตัวเอง เมื่อเราปรับภาพจนเป็นที่พอใจนะครับ เราก็กดปุ่ม Save เราก็จะได้ลักษณะการตกแต่ง Channel ของเราแบบเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาพโปรไฟล์กลับก่อนนะครับ